สวัสดีครับ วันนี้บีหรุซังก็จะมาลงครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้บีหรุซังจะทำเมนูที่ชื่อว่า กุ้งนึ่งมะนาวแล้วกัน จริงๆแล้วบีหรุซังก็ไป search จากอินเทอร์เน็ตมาแล้วเขาจะมีหมึกนึ่งมะนาวใช่ไหมแต่ว่าบีหรุซังไม่มีปลาหมึก มีแต่กุ้งแช่แข็งก็เลยเอากุ้งแช่แข็งมาทำเป็นกุ้งแช่มะนาว ไม่ใช่กุ้งแช่มะนาว กุ้งกุ้งนึ่งมะนาวนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีทำก็ search จากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองทำดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งบีหรุซังก็จะมีเครื่องปรุงไม่ค่อยครบ ขาดขาดหายหายตามของตามแบบฉบับของบีหรุซังนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูว่ากุ้งนึ่งมะนาวแบบขาดขาดหายหายเนี่ยมันจะ เป็นอาหารที่กันตายได้อย่างไร ไปดูกัน นี่เลยเริ่มจากส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมเราทำกุ้ง นึ่งมะนาวใช่ไหมส่วนแรกเลยก็เลยต้องมีกุ้งอ่ะถ้าเกิดปลาหมึกนึ่งมะนาวก็มีปลาหมึกนะ ถ้าเกิดเป็นไก่นึ่งมะนาวก็เป็นไก่นะบีหรุซังใส่กุ้งไปสักประมาณสิบตัวแถมหนึ่งตัวแล้วกันอ่ะเป็นสิบเอ็ดตัว นึ่งมะนาวมันก็ควรจะมีมะนาวใช่ไหม มีน้ำปลา มี น้ำตาล แล้วก็ กระเทียม แล้วก็พริก อันนี้คือพริกแช่แข็งแบบว่า ดังเป๊กๆเลยนะอืม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายๆในครัวเรือนบ้านบีหรุซังนั่นเอง ขั้นตอนแรกก็ หั่น กระเทียมพริกอ่ะ หั่นแบบมั่วๆซั่วๆไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ต้องไป พิถีพิถันมันมาก ไม่ต้องไป ให้ได้แว่นตรงเป๊ะหรือว่าอะไรงี้ เอาแบบมั่วๆซั่วๆเลยให้มันเลย แล้วแล้วแต่ว่าจะจะตัดยังไงก็ตามใจอืม อ่ะหั่นพริกเสร็จแล้วหั่นกระเทียม มีพริกมีกระเทียมแล้ว เดี๋ยวเราก็เผาก็แช่งกันได้เลย อ่ะหั่นกระเทียม จริงๆแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงน้ำน้ำ ไอ้ที่จะเอาไปราดเนี่ย เราสามารถใช้ไปเป็นน้ำยำได้นะ น้ำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยโอเคเหมือนกัน สมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเป็นกุ้งนึ่งมะนาวหรืออะไรเงี้ย เราก็เอาน้ำเนี่ยนะไปทำเป็น เป็น อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เอาไปจิ้มไก่จิ้มอะไรอย่างงี้ก็ได้ ได้เหมือนกันบีหรุซังลองทำแล้วเอออร่อยดี มันก็มีการแบบจริงๆเขาก็ต้องควรจะใส่เครื่องปั่นนะแต่ว่าบีหรุซังไม่มีเครื่องปั่นใช่ไหม ก็ปั่นมันด้วยมืออย่างนี้แหละ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแต่มันก็ มันก็ โอเคนะ หุยบีหรุซังแอบไปเจอเครื่องปั่นในห้องบีหรุซังแล้ว นี่เลยแล้วก็เอามาปั่นเลยเมื่อกี้สับได้แค่นี้นะยังไม่ละเอียดพอเอามาปั่นอีกอ่ะ ลองปั่นเข้าไปอ่ะ ดีขึ้นไหมเนี่ย มันก็แปลกๆนะครับเครื่องปั่นนี้ใช้ไม่ค่อยเป็นแต่ก็โอเคแค่นี้ถือว่าโอเคละ แล้วก็ระหว่าง อ่าหลังที่เราทำหั่นพริกอะไรเสร็จแล้วนะเราก็ทำ กุ้งเอากุ้งไป อบไมโครเวฟ อืมใส่กุ้งแล้วก็ครอบแรปไว้เพื่อว่าไม่ให้น้ำมันระเหยออกไปจนแบบกุ้งแห้งแบบน้ำมันจะได้ขังอยู่ในกุ้งนี้มันจะได้เป็นกุ้งนึ่งจริงๆอ่ะอันนี้ก็เอาไปใส่ไมโครเวฟ บีหรุซังเอาสักอ่า เอาสัก ความร้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ความร้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เอาสักประมาณ นาที อ่านาทีครึ่งแล้วกันอ่ะ อ่ะระหว่างที่เราร้อน รอกุ้งสุกนะเราก็มาทำน้ำยำกันต่อเมื่อกี้หั่นพริกซอยพริกซอยมะนาวไอ้ซอยพริกซอยกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเราก็มาหั่นมะนาวกัน มะนาวเขาตามหลักเขาบอกให้ใส่สี่ช้อนชาไอ้สี่ช้อนโต๊ะแต่เนื่องจากมันอยู่ในมันอยู่ในลูกอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ว่าสี่ช้อนโต๊ะน่ะมันเท่าไหร่ และอีกอย่างก็คือมะนาวที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็เปรี้ยวไม่ไม่เท่ากับมะนาวไทยเพราะฉะนั้น ก็มั่วๆซั่วๆเอา อ่ะ อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะบีบก่อนอ่ะ บีบไม่ออกก็เอามือไปลูบๆแปะๆเอา บีบมะนาวได้แบบว่า กระหน่ำถูกใจมากอ่ะ บีบเอาหมดเลย เละไม่สนใจ กุ้งสุกละ ชั่งหัวกุ้งก่อนอ่ะ เอามะนาวก่อนอ่ะ ได้แค่นี้ยังไม่ได้ต้องเอาอีกเพิ่ม เนี่ยก็ใช้แบบว่ากะกะเอา ถ้าเป็นมะนาวญี่ปุ่นแบบว่าสีที่เป็นเลมอนสีเหลืองๆนะไม่ใช่ลามนะมันจะยิ่งเปรี้ยวน้อยมันจะยิ่งต้องใส่เยอะเข้าไปใหญ่เลย อันนี้คล้ายๆมะนาวไทยแต่ว่าลูกจะใหญ่กว่า ได้กลิ่นเปรี้ยวมาสะใจอ่ะ อ่ะแค่นี้ก็คงจะได้สี่ช้อนโต๊ะตามที่เขาว่าละ สี่ช้อนโต๊ะของมะนาวไทยนะ หอมสุดๆมะนาว แล้วก็ต่อไปแล้วก็ ใส่น้ำตาล ลงไป หนึ่งช้อนชา อ่าอันนี้คือหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยนี่ น้ำตาลเสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาอีก เขาบอกว่าสามช้อนโต๊ะ อันนี้คือช้อนโต๊ะ ใส่ไป หนึ่ง สอง สามมาพอแล้วเราก็ลองชิมชิมดู ก็คนให้มันละลายเข้ากันก่อนนะแล้วค่อยชิมมันจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ยังไม่ละลายเลยน้ำตาลอ่ะ อันดูกุ้งสิ อ่ะกุ้งยังไม่สุกเอากุ้งอีก กุ้งอีกอ่ะหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะ หมดละหมดแล้วเราก็ผสมพริกมันลงไปเลย พริกกับกระเทียมที่เรา ตำไว้เมื่อกี้ที่เรา อะไรนะปั่นไว้เมื่อกี้ อ่ะเราอาจจะแบบเพิ่มความเจือจางนิดนึงเพราะมันอาจจะเข้มข้นไปนิดนึงเราใส่เติมน้ำไปนิดนึงอืมนี่อ่ะเติมไปนิดนึงน้ำอ่ะโอเค เสร็จแล้วอันนี้คือเป็นน้ำยำของเรา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอ่าเป็นน้ำยำที่แบบใช้จิ้มอะไรเงี้ยก็ไม่ควรไม่ต้องเติมก็ได้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำ เป็นน้ำจิ้มต้มยำดูซิมันจะแซ่บไหมเนี่ยโอ้โห กลิ่นมันนี่แบบสุดยอด อันนี้ใช้จิ้มอาหารทะเลแบบซีฟู้ดซีฟู้ดได้เลยนะเฉพาะน้ำจิ้มอย่างนี้เดียวนะ อ่ะกุ้งสุกละ กุ้งยังไม่สุก เปิดกุ้งออกมากลับ มันจะมีมันจะมีน้ำกุ้งอันนี้ออกมาก็อย่าไปสนใจมันก็ก็ปล่อยให้มันคาๆอยู่นี้ได้ อ้าวแป๊บหนึ่งนะอ่ะอีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่ง อ่าสักนาทีนึงแล้วกันอ่ะ อ่ะกุ้งสุกละ โอ้ดูมันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ อันนี้คือกุ้ง อืม เราได้กุ้งนี้แล้วนะ แล้วเราก็เอาไอ้ น้ำยำเมื่อกี้ จริงๆมันมีน้ำกุ้งมาเยอะแล้วจริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มก็ได้แล้วล่ะ น้ำยำนี่นะ ปึ๊บลาดลงไปเลยนี่ น้ำเยอะไปปะเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จละ ชิมสิ <coughs> โอ้ย แซ่บสะใจ แซ่บสะใจติดคอเลย <coughs> อร่อยอร่อย แต่ว่ามันเจือจางไปนิดจริงๆควรจะเอาควรจะเอาน้ำกุ้งออกด้วยนะเมื่อกี้เอาออกสักหน่อยนึง มันเจือจางไปนิดแต่ว่าโอเคครั้งหน้าก็จะเอาน้ำกุ้งออกไปนิดนึง แค่นี้ก็ได้เสร็จสรรพแล้วเป็นกุ้งแช่น้ำปลาไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลาอะไรนะกุ้ง นึ่งมะนาว นี่เลยอันนี้เลยคือ กุ้งนึ่งมะนาวของบีหรุซัง มันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ ถ้าเกิดใครมีตะไคร้นะก็ซอยตะไคร้ใส่เข้าไปนะแซ่บเวอร์ ต่อไปก็จะเป็นการลองชิมนะ ดูนี่ กุ้งนึ่งมะนาวนะ ใส่น้ำไปอ่ะเป็นน้ำแกงไปเลยนะ หางเหิงกินไม่หมดไม่ต้องสนใจ มันกำลังดี มันแซ่บเวอร์ สุดยอดจริงๆ